มาป่ะพี่
ใช่เอ๊ะ
อ่า
โอ้โหใครวะเนี่ย เต็ม ว้าว
ขอแนะนำคนละคุ้มดีลใหญ่ 3 เด้งจาก foodpanda ที่จะทำให้คุณประหยัดและอิ่มสุดๆไปเลยสำหรับการสั่งอาหารใน foodpanda เพราะว่าสามารถใช้ได้หลายๆดีลพร้อมการช่วยให้คุณลดได้ถึง 3 เด้งประกอบไปด้วย เด้งที่ 1 ซื้อ 1 แถม 1 จากร้านค้าที่ร่วมรายการมากมาย เด้งที่ 2 ให้ใส่โค้ดพิเศษสำหรับชาว Bacon Time ที่ขึ้นบนหน้าจอที่จะให้คุณลดไปอีก 1 เด้ง เด้งที่ 3สำหรับสมาชิก Panda Pro เขามีสิทธิ์ให้ส่งฟรีได้ถึง 10 ครั้งต่อเดือน ถ้าเพื่อนๆที่ใช้ครบทั้ง 3 เด้งแบบเนี้ยชวนเพื่อนมากินด้วยกันได้เลยเพราะได้ทั้งเยอะและคุ้มสุดๆไปเลย
แฟนครับแฟน
ไม่ได้ อะ
เฮ้ยมีคนลงพีท
ไม่มีคนเลยอะเอามีเหรอ
มีเพิ่งลงเพิ่งลง โอ้ยลงมาไม่ได้ปืนอีกแล้วอ่ะ
โอเค มีพี่ปกอะ เฮ้ยฟ้าเรียงตรงข้ามพีทมีคน
Marked a location.
เฮ้ยสองตัวเลย
บ้านนี้ก็มีตัว
ติดซ้ำมันนะ
ตัวหนึ่งล้มอีกหนึ่ง
แม่งกูเกือบ
ตายตายหมดตายหมด
เฮ้ยเนี่ยตรงไทยอ่ะ
เฮ้ยนี่คนเหลืออะไร
อ๋อแต่ตัวนี้ตายเลยนี่หว่ายิง โอ้วินนี่ <laughs> เฮ้ยตรงเนี้ย ดิหลังเนี้ยโดนไป
Watch out!
ยิง
นัดหนึ่ง
ให้กูมองแล้วไม่เห็นเลย
มันบอดปะเนี่ยน่าจะบอดไหม
ใช่แต่ได้มองแล้วไม่เห็น
มันก็หวดเลยละกัน
ล็อกละล็อกละ
โอเค ไปตามมัน
หมดละ น่าจะซัดไปหมดละโอ้โหรวยเลย
ใช่
ไปนู่นแล้วไปด้านหลัง นี้
Watch out!
โอเคโอเค รอแม่ง อยู่บอดใช่ไหมอยู่บอดใช่ไหม
คนพีทคน
โอเคอุ้ยมันเข้าหัวเข้าตัว เจ็บแล้ว
อยู่หลังต้นไม้ป่ะพีท
ใช่
ใช่
เฮ้ย บอดเหรอ
น่าจะ สองตัวเลย
เฮ้ยระวังระวังเพื่อนมันปลอมเป็นบอทนะวันนี้พีทเจอมาด้วย วันนี้หรือเมื่อวานนี่แหละ
อืม
แม่งหลอก
โอเค น่าจะบอทจริงๆ
เนี่ย โหอิ่มเลยอะตอนนี้ กระสุนเยอะมากเอาไหมเลือดก็เยอะ
เอานี่ของแต่งนะเนี่ย
คนแน่
อย่าเดี๋ยวคน
อ่า อันนี้ของจริงใช่ไหม
เดี๋ยวของจริง
มันมาชาร์จยัง
<laughs> ยังมันอยู่บ้านระเบียงตัวเดียว
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน โอเค โอ้โหแม่งเอ้ยกูขับรถมาแม่ง
อุ้ยเชี่ยเข้าหัว ตัวเดียวบ้านระเบียง เฮ้ยเนตมา พิษระวัง
อุ้ยโห มันเกือบโดนเกือบเข้าดีนะเด้งหน้าต่าง มันตัวเดียวขับรถไปล่อแม่งเลยไหม
ใช่ขับรถไปล่อมาเลยดีกว่า
ลุมแม่ง ไป ไป
แป๊บนึง กอหมวกจะแตกแล้วอุ้ยเชี่ยน็อกเลย
เฮ้ยเอ้า
กอหมวกจะแตกละเกาะ ต้องหาเกาะใหม่แล้วว่ะพี่
โอเค
สักครู่
หลังแตก <laughs> แล้วกระโดดเลย
โหดีนะเกาะสามไม่งั้นล้มตั้งแต่ช็อตแรกไปแล้ว
หลังแตกเลย อุ้ยอุ้ยโอ้โหแม่งแค่ปืนพกกูเกือบร่วงเย้ มันใช้ปืนพกยิง
เข้าหัวไปละพี่
อะไร
ไป
อะไรมันจะขนาดนี้ไป แม่ง
เชี่ย
ล็อกเลย กระโดดเลย
โหวะเนี่ย
เฮ้ยเข้าหัวไปเข้าหัวไป
มีกี่ตัววะเนี่ยพีทมันเนตมันเฮ้ยมันไฟ
หัวไปโดนหัว ตัวเดียวตัวเดียว
ชั้นสอง เฮ้ยเชี่ย โดน
เฮ้ยโอ้โห อ่าฮ่าฮ่า
อันนี้เล่นลิ้นอันนี้เล่นลิ้น
โอ้โห ของนี้มันใช้ได้นะเนี่ย เฮ้ยมันอยู่ในถัง อุ้ยเจ็บมากเลยอ่ะสามนัด
ตรงไหนพี่
อยู่ในนี้เห็นตัวเดียว
ยี่ว่าเพื่อนแม่งอยู่ด้วยวะ ตอนนี้เดี๋ยวดิอ้อมขึ้นไปข้างบนให้
โอเค เฮ้ยดีสโมกเหรอเฮ้ยเพื่อนมันก็มี
ใช่ใช่
เพื่อนก็มีอยู่หัวอยู่หน้าสะพาน
อ้อมไปยิงหลังให้
เฮ้ยมันเต็มเลยดิ
เต็มเลยเหรองั้นพี่ต้องขับออกมากับดี้อะมอไซค์มา
น่าจะสามตัว
พี่รอดแล้ว
เฮ้ยเนี่ยอยู่ตรงราวขอบตรงเนี้ยสองตัวเลยดีอ้อมยิงมันก็ได้เดี๋ยวพี่ตรงนี้เอง
Marked a location.
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยข้างหลังมีคนมาว่ะ เค
เฮ้ยที่ยิงน็อกไปตรงราวแต่มันน่าจะคานอยู่ในควันอ่ะพี่ สองตัวเลย โอ้โห
ใครวะเนี่ยแม่งเข้าหลัง อยู่ตรง รถหลังรถเนี้ยตัวหนึ่ง
Watch out!
สองตัวสองตัวหลังรถตรงนี้
ข้างจริง
เฮ้ยมันวิ่งออกมาแล้ว
โอเคกำลังไปรอน
อยู่หลังต้นไม้พี เหลืออีกตัวนึงอยู่แถวรถมั้ง ใช่ป่าวะ
โอเค
มันมีสองตัวที่จำได้ตรงเนี้ย หรืออีกตัวหนึ่งมันวิ่งไปแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย อ๋ออยู่ในพุ่มนอนอยู่
โอเคโอเค
นอนอยู่ตรงนั้นเนี่ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งหนีไปแล้ว
Watch out!
ไหว ตายเลยป่ะพีท
อ่ะตายเลย
โอเคโอเค
เฮ้ยโห
ไม่บอดมี
อะไรวะเนี่ย
ทางเลย ไม่ก็รถดาเซียก็ได้เนี่ยที่จอดไว้อยู่ตรงนี้
ได้ไปเนี่ย
Watch out!
เฮ้ยมาดิ มี
โอเคโอเค
กำลังมา เฮ้ยรถถังเลยว่ะ
ใช่เหรอเชียตั้งหลักก่อน
โอ้โหรถถังกับรถจี๊ปว่ะมีสองคัน
เอารถจี๊ปดีกว่าเอารถจี๊ปดีกว่าปล่อยรถถัง
รถถังข้ามมาแล้ว
เออปล่อยรถถังปล่อยรถถัง
รถจี๊ปอยู่ฝั่งนู้น รถจี๊ปจอดอยู่หัวฝั่งนู้น กำลังมา
โอเคโอเค
เฮ้ยแม่งถอยว่ะ แม่งเล็งว่ะ แม่งเช็คแม่งเช็ค
เชี่ยงั้นดีต้องกลับไปกันหลังให้
แม่งเช็ค โอเคโอเค แม่งเช็ค
ไอ้นี่เช็คไอ้นี่เช็ค
เฮ้ยข้างหน้ามีรถจี๊ปดิเนี่ยข้างหน้าพีชเลย
เออเออเออเห็นแล้วพีท
อุ้ย โอ้โหแม่ง
พีทพีทพีทใจเย็นพีท
โอ้โห ไม่ทันแล้ว โอ้โห มันก็เอาเหมือนกัน สองสามตัวนะสามตัวมีบนเขาอีก
เฮ้ยมีบนเข่าด้วยนี่หว่า
ใช่ใช่เพื่อน โอ้ เอาแม่งซะหน่อยแม่งก็เอาเรา ตายเลย มันที่เดียวนะ
เชี่ยแม่งชุบกันหมดเลยพี่
เลือดมันร้อนไปหน่อย <laughs> อีเลือดมันร้อนไปหน่อยแม่ โดนเลย เฮ้ยโอ้โหเกือบ
เกือบไปแล้ว ยิงไปก็ไม่ได้ซ้ำ
ดีว่ากูกระชากคอเสื้อไปแล้ว <laughs> ผมเมื่อกี้ผมตั้งใจจะเอามันนะเว้ยแต่แม่งก็เอาผมเหมือนกันไงแม่งผมก็เลยโดนเลย นี่ ทีมแม่งเลยอ่ะ มันน่าจะสามตัวไหม
ใช่
ที่พีทไปชนแม่งมีสองตัวเลยอ่ะเฮ้ยนั่นไงนั่นไง โอ้โหโอ้โหโมตี้ เฮ้ย ไอ้ตี้นี้นี่ว่า ไอ้ตี้นี้นี่ว่าแม่ง เฮ้ยมันยังไม่หมดอ่ะ
เชี่ยเกาะหมด มันไม่หมดแต่เกาะดี้หมดแล้ว
เมื่อกี้เลือก จากใจพีทได้ไหมดิเมื่อกี้ใจพีทได้ไหม
ได้เลยไม่ต้องห่วง อุ้ยมันสัตว์กันอยู่พีทเห็นปะ
ได้อยู่ใช่ไหมใจพีทถือว่าได้อยู่ใช่ไหม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เต็ม ว้าวหมดเลยเหลือ2ตัว พี่ซัดไป20ตัว ไปยิงใครวะเนี่ย
โอ้ ยโอ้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 ย เฮ้ยนี่ที่เจาะไปยังวะ เฮ้ยเฮียแม่งยิงล้อหน้านี่แตกไอ้สัส ขนาดแล้ววะ เลี้ยวไม่ไป
D2E สู้สู้ D2E สู้ตาย D2E สู้สู้ เอ้ยล้มไปเด้ล้มไปเด้
มันกลับขึ้นมาอยู่ข้างบนตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เออ ใช่
มันลงมาอย่างวะพีทนี่มองไม่เห็นเลย
ยังอยู่ต้นไม้ ยังอยู่ต้นไม้ เออ
แตก
สุดยอดเลย
กะเหลากะเหลาเดียวกะให้เดียวกะให้พีทเหลา
วินี่ สุดยอดเลย
นี่
Very good very good
มันดีกว่าคุณไม่รู้อะผมว่าคุณสี่มันดีกว่าคุณสามอะ